ความซ่า สีแบบน่ากินมากเลย สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำเทปาเช่มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เพื่อนๆจะงงว่าเอ๊ะทำไมไม่เคยได้ยินเลยเทปาเช่มะม่วงหาวมะนาวโห่อันนี้เป็นสูตรเฉพาะที่ป้าหมูคิดค้นมาเองนะคะ เป็นสูตรเฉพาะที่คิดค้นมาเพื่อให้เหมาะกับประเทศไทยนะคะ ที่มีผลไม้หลากหลายนะคะ ให้เราเลือกแปรรูปนะเทปาเช่นะคะคือเบียร์เม็กซิโกนะที่เขาทำดื่มกันภายในครัวเรือนนะคะ เป็นแบบเบียร์พื้นบ้านนะ โดยการใช้เปลือกสับปะรดนะคะ ล้างทำความสะอาดและเอามาหมักทำเบียร์นะคะ เป็นเทปาเช่เบียร์เม็กซิโกนั่นเองนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดัดแปลงนะคะ เป็นสูตรเฉพาะนะคะ โดยการใช้มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ มาทำเป็นเทปาเช่นะคะ รับรองนะคะ ใครทำตามสูตรป้าหมูนะ จะได้เครื่องดื่มที่อร่อยมากเลยนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่บ้านเราก็หาง่ายนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เฉพาะผลสุกนะคะเพื่อนๆนะ ผลสีขาวแบบเนี้ยเราจะไม่ใช้นะคะ เราอยากจะได้สีเขาแล้วก็อยากได้ความหอมหวานของเขาเนี่ยป้าหมูแนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็นสีแดง สีม่วงแดงแบบนี้นะคะ เนี่ยป้าหมูเลือกใช้สีม่วงแดงแบบนี้ทั้งหมดเลยนะ เนี่ย ถามว่ารูปแบบนี้ได้ไหมได้นะคะ ได้แต่ว่าสีมันจะไม่เข้มเท่านะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สีสวยก็นี่เลยสุกแบบนี้เลยนะคะ สีม่วงแดงแบบนี้ การเตรียมมะม่วงหาวมะนาวโห่ก็ไม่ยุ่งยากนะคะป้าหมูใช้น้ำสะอาดนะคะ และเกลือนะ1ช้อนชา เราจะผ่าครึ่งนะคะ ผ่าครึ่งมะม่วงหาวนะคะ เราจะผ่าครึ่งมะม่วงหาวแบบนี้นะ แล้วก็ แช่ในน้ำนะคะ แช่ในน้ำที่เราผสมเกลือไว้นะคะ แช่ประมาณ10นาทีนะคะ นี่นะคะป้าหมูก็ ผ่าครึ่งนะคะ ล้างทำความสะอาดก่อนนะ ผ่าครึ่งแช่ในน้ำเกลือนะ10นาทีนะคะ แช่ในน้ำที่เราผสมเกลือเนี่ย เราก็จะ แค่เอาเม็ดออกแบบนี้นะคะ เราก็จะเหลือมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ไม่มียางนะคะ การแช่มะม่วงหาวมะนาวโห่ ลงไปในน้ำเกลือนะคะ เป็นการดึงยางออกจากมะม่วงหาวมะนาวโห่นะ เพราะว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่มันจะมียางนะคะ เพื่อนๆเราจะต้องนำมาแช่ในน้ำเกลือแบบนี้นะ เดี๋ยวป้าหมูจะนำมาแคะเม็ดออกให้หมดทุกลูกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในขั้นตอนต่อไปนะ ตอนนี้นะคะป้าหมูก็เตรียมมะม่วงหาวมะนาวโห่นะ เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆดูนะป้าหมูเลือกใช้ที่เป็นผลสุกเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็เปลือกสับปะรดนะคะ เราล้างทำความสะอาดตัดแต่งให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆนะป้าหมูจะเอาที่เขา สภาพดีนะคะเราจะไม่เอาที่มีแผลหรือว่าเปลือกเน่าแบบนั้นไม่เอานะคะเวลาที่เรานำมาหมักเทปาเช่แล้วมันจะได้กลิ่นที่ไม่หอมนะคะมันจะเป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะเพื่อนๆก็เลือกใช้เปลือกสับปะรดที่สมบูรณ์นะคะเราจะไม่เอานะถ้ามันมีแผลมีเน่านะคะเพราะเวลาที่เรานำไปหมักเป็นเทปาเช่แล้วมันจะไม่อร่อยนะคะ เราก็เลือกใช้ที่ฉ่ำๆแบบนี้นะ วันนี้นะคะเทปาเช่มะม่วงหาวมะนาวโห่ของเราใช้ส่วนผสมเพียงแค่3อย่างเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ เปลือกสับปะรด100กรัมนะคะมะม่วงหาวมะนาวโห่100กรัม น้ำตาลทรายขาว200กรัมน้ำเปล่า1ลิตรนะคะ น้ำเปล่า1ลิตรเนี่ยเพื่อนๆเอาไปตั้งไฟนะคะแล้วก็ละลายน้ำตาลเอาแค่น้ำตาลทรายละลายพอนะคะแล้วก็ ปล่อยให้เย็นนะ ปล่อยให้น้ำเชื่อมนะ ที่เราละลายไว้อะให้เย็นสนิทเลยนะคะถึงจะมาทำในขั้นตอนนี้ได้นะ เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยค่ะเราจะต้องใช้เป็นขวดโหลแก้วเท่านั้นนะคะในการหมักนะ เราเทส่วนผสมลงไปเลยค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ เทลงไปเลย นี่นะคะเห็นไหมคะสีสวยมากเลยนะเราจะติดสติกเกอร์ไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ปิดฝา การปิดฝานะคะใช้วิธีสวมลงไปแบบนี้นะ นี่นะคะ ปิดฝาสวมลงไปแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องขันให้สนิทนะ ปิดแค่พอไม่ให้แมลงมันลงไปได้นะ เดี๋ยวเราจะหมักในอุณหภูมิห้อง3วันนะคะเดี๋ยวครบ3วันป้าหมูจะมาอัปเดตนะคะว่าเทปาเช่เบียร์มะม่วงหาวของเราจะน่ากินขนาดไหนเพื่อนๆรอชมค่ะวันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตเทปาเช่มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ หลังจากที่เราหมักมาได้3คืนแล้วนะคะ นี่นะคะนับ21 22 23นะ วันที่ อัปเดตนะคะก็คือครบ3วันแล้วนะเพื่อนๆดูสีสวยมากเลย เราเลือกลูกสุกม่วงแดงเลยนะเพื่อนๆนะมันจะได้สีที่สวยแบบนี้นะคะรสชาติมันจะไม่เปรี้ยวมากด้วยนะ ถ้าใครไม่อยากให้ติดรสเปรี้ยวมากนะคะเพิ่มน้ำตาลได้นะป้าหมูใช้ที่200กรัมนะคะเพื่อนๆเพิ่มได้นะคะเป็น250กรัมได้นะเพราะว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เขาจะออกรสเปรี้ยวมากนะคะ เราเพิ่มน้ำตาลทรายได้50กรัมนะแต่ว่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกรองกากนะคะแล้วก็บ่มในขวดต่ออีกประมาณ2คืนนะ นี่นะคะเราก็เทไปหมดโหลเลยนะ นี่นะคะกากที่เรากรองออกมาเราก็ไม่ใช้นะคะทิ้งได้เลยนะ สีสวยมากนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะปิดฝาให้สนิทเลยนะคะในขั้นตอนการบ่มในขวดนะป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้องนะคะ2คืนนะเพื่อความซ่าแล้วก็แอลกอฮอล์ที่สูงหน่อยนะคะ เห็นนะคะเพื่อนๆเห็นชัดนะ คือป้าหมูใช้ โทรศัพท์มือถือนะคะก็รุ่นเก่านะ มาถ่ายทำคลิปวิดีโอสอนเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้ไฮเทคอะไรมากมายเลยนะ บางทีมุมกล้องมันก็ไม่ได้สวยถูกใจใครมากนะคะแต่ว่าป้าหมูตั้งใจให้ความรู้นะคะ ป้าหมูไม่อยากจะใช้วิธีข้ออ้างว่าไม่มีเครื่องมือ เลยไม่สามารถทำคลิปได้นะคะป้าหมูมีโทรศัพท์ Samsung A7 2018 นะคะ เครื่องเก่าๆนี่แหละค่ะป้าหมูถ่ายทอดความรู้ต่างๆนะคะการทำคลิปต่างๆถ่ายทอดความรู้ที่มีอยู่นะคะ ป้าหมูทำผ่านโทรศัพท์ Samsung A7 2018 นะคะ ซึ่งโทรศัพท์ก็เก่าหลายปีมากเลยนะ แต่ว่าไม่อยากให้เป็นอุปสรรคนะคะ ว่าเราอยากจะถ่ายทอดความรู้ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ถ้าเรารอเครื่องมือพร้อมนะคะรอนั่นรอนี่เราจะไม่ได้ทำนะคะ ป้าหมูลงมือทำทันทีค่ะ ป้าหมูไม่มีสปอนเซอร์นะไม่ว่าจะทางใดก็ตามนะคะ ทีมงานก็ไม่มีค่ะถ่ายทำเอง ตัดต่อเองนะคะ ทำผ่านมือถือทั้งสิ้นนะคะ บางทีมุมมองของภาพมันก็อาจจะไม่ได้สวยงามมากนักนะคะ แต่ว่า เราก็ตั้งใจที่จะถ่ายทอดความรู้ให้เพื่อนสมาชิกได้ทำตามนะคะป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้อง2คืนนะคะ จะกลับมาอัปเดตนะว่าเทปาเช่มะม่วงหาวมะนาวโห่ของเราจะมีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมขนาดไหนแอลกอฮอล์จะมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวป้าหมูมาอัปเดตค่ะเพื่อนๆรอชมนะวันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตเทปาเช่มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ป้าหมูบ่มใส่ขวดนะคะไว้ในอุณหภูมิห้อง4คืนนะคะ อยากจะรู้ว่ามันจะมีความซ่ามากน้อยแค่ไหนนะ ป้าหมูเพิ่มวันไปอีกนะคะจากสูตรอื่นที่ป้าหมูให้บ่มในขวด2คืนนะ รอบนี้ป้าหมูให้บ่มในขวด4คืนนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูว่า4คืนเราจะได้ความซ่ามากน้อยแค่ไหน สายดำๆที่เพื่อนๆเห็นคือสายไมค์นะคะเพื่อนๆป้าหมูจะต้องใช้สายไมค์นะคะเพราะว่าเสียบกับโทรศัพท์มือถือนะถ้าไม่ใช้สายไมค์เสียงมันจะไม่ได้ยินนะคะนี่นะสายไมค์เป็นแบบนี้ เพื่อนๆดูความซ่าค่ะ เนี่ย อันนี้คือบ่มในขวด4วันเพื่อนๆดูนะ เนี่ยขวดแข็งเป๊กเลยขนาดป้าหมูเปิดแล้วนะ เพื่อนๆอย่าเปิดขวดแบบพรวดพลาดนะ ถ้าเปิดแบบทีเดียวเนี่ย น้ำมันจะพุ่งออกจากขวดหมดเลยนะ เพื่อนเห็นไหม ความซ่า สีแบบน่ากินมากเลย เดี๋ยวป้าหมูจะชิมค่ะ เพื่อนๆ มันอร่อย มันอร่อยมากเลย คือมันแบบ4วัน ป้าหมูบ่มในขวด4วัน มันไม่เหลือความหวานเลยนะ น้ำตาลหายเกลี้ยงเลยนะ แอลมันน้อยประมาณ สปายนะคะ ดื่มง่ายนะ อร่อยแบบเพลินๆ คือบ่มในขวด4วันอ่ะ มันได้ความซ่าขึ้นจมูกเพื่อนๆ ตัวมะม่วงหาวมะนาวโห่มันมีรสเปรี้ยวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอามาหมักเทปาเช่นะคะ มันจะได้ความเปรี้ยวๆอมหวานของเปลือกสับปะรดนะ ตัวมะม่วงหาวมะนาวโห่มันก็จะมีรสชาติที่เฉพาะของเขาอยู่ละ มันเปรี้ยวๆอ่ะแบบสดชื่นมากค่ะเพื่อนๆ ใครที่ ปลูกไว้เยอะๆนะคะ หรือว่าซื้อได้ง่ายนะ เอามาทำเทปาเช่มะม่วงหาวมะนาวโห่นะเพื่อนๆนะ พอเราบ่มในขวดเสร็จเนี่ย4วันนะ ป้าหมูให้บ่ม4วัน เพื่อนๆใส่ตู้เย็นเลย ใส่ตู้เย็นนะคะ ป้าหมูแนะนำให้เพื่อนๆใส่ขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะ ใช้ขวดน้ำอัดลมนะคะ ในการเก็บเทปาเช่นะ เพราะว่า มันมีความซ่ามาก เมื่อกี้ป้าหมูเปิดเพื่อนๆก็เห็นแล้วนะ มันมีความซ่า มันมีกรด มีแก๊สเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ในขวดน้ำอัดลมนะคะ เขาถูกออกแบบมาเพื่อให้กักเก็บแก๊สนะ เราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องขวดจะระเบิดหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราใส่ขวดแก้วเนี่ย แก๊สมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ มันอาจจะทำให้ขวดระเบิดได้ อันนี้ป้าหมูก็ตั้งไว้ในขวดแบบนี้ค่ะ บ่มในขวด4วันเสร็จแล้วเราก็แช่ตู้เย็นไว้ คราวนี้เราอยากกินตอนไหนก็เทใส่น้ำแข็งกินหรือว่าจะกินเพียวๆก็สามารถทำได้เช่นกันนะ อร่อยมากเพื่อนๆบอกเลยคือเป็นเครื่องดื่มที่เป็นรสชาติแปลกใหม่อีกอันนึงนะคะ เป็นสูตรที่ป้าหมูคิดค้นขึ้นมาเองนะคะ ไม่ได้ไปก๊อปสูตรใครมานะเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่สมาชิกหรือเพื่อนๆทำไปแล้วเกิดปัญหานะ สามารถทักหาป้าหมูได้นะ ทักไลน์ได้นะคะป้าหมูจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะ ติดปัญหาตรงไหนสอบถามได้เลยค่ะ แต่ถ้าอยากจะได้ L สูงกว่านี้ป้าหมูแนะนำให้ไปทำไวน์นะ เพราะว่าการหมักไวน์นะคะ มันก็มีกระบวนการนะ มันมีกระบวนการสร้างแอลกอฮอล์ได้มากกว่าการทำเทปาเช่นะ ทำเทปาเช่มันก็เป็นแบบเครื่องดื่มสูตรเร่งรัดนะเพื่อนๆนะ แบบ4วัน5วันเนี่ยได้กินนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะให้มีความซ่ามากหน่อยนะเพื่อนๆก็ บ่มในขวด4วันเหมือนที่ป้าหมูทำเลยนะ ส่วนผสมก็มีน้อยมากเลยนะ วัตถุดิบก็หาได้ง่ายนะคะ ช่วงนี้มะม่วงหาวมะนาวโห่ยังหาง่ายนะเพื่อนๆนะ รีบทำนะคะ รีบทำเก็บเอาไว้ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่เก็บไว้แปรรูปได้เป็นปีๆเลยนะ เราก็จะมาทำการผ่าครึ่งนะคะ แช่ในน้ำเกลือ10นาทีแล้วก็แคะเม็ดออก แคะเม็ดเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยสะเด็ดน้ำนะ ใส่ในถุง ใส่ถุงร้อนไว้นะคะ ถุงร้อนที่เป็นถุงขุ่นนะ เก็บช่องฟิตนะคะ เก็บได้เป็นปีๆเลยนะ ตอนไหนที่เราอยากจะมาทำแปรรูปเป็นเครื่องดื่มชนิดอะไรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไวน์ไม่ว่าจะเป็นเทปาเช่นะ สามารถจะเอามาใช้ได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าหมดฤดูมะม่วงหาวมะนาวโห่ไปแล้วจะไม่มีใช้นะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะ รู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะคะ เพื่อนๆท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำเครื่องดื่มแบบถูกต้องนะ และอร่อยด้วยนะ กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะป้าหมูก็สัญญานะว่าจะหาสูตรดีๆทำคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนสมาชิกได้ทำตามกันนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ